นะคะ ท่านผู้ชมคิดว่าเล็กจะทำอะไรคะ ครั้งแรกที่เล็กทำเด้อ มาดูหน้าตา อันนี้ไข่ต้มที่เล็กเอามาทอดจ้า อาจจะบูบี้ไม่สวยงาม ก็ให้อภัยเล็กหน่อยนะคะ ครั้งแรกจ้า ว่าไข่ต้มไม่สุกมากเท่าไหร่ ยังนิ่มๆอยู่เลย ก็คือเล็กจะทำไข่ลูกเขยจ้า ไปแกะสูตรน้ำซอสกันเลย เท่าที่ชิมมาก็คิดว่าจะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ ไปเริ่มทำกันเลยจ้า เบิ่งน้ำจิ้มพี่น้อง ครั้งแรกของเล็ก เดี๋ยวก็ปรุงน้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส แล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไปนะจ๊ะ สีเริ่มได้แล้ว แต่ยังไม่เหนียวเท่าไหร่ ก็จะต้มให้มันเดือดเนาะ แล้วก็จะมาราด นี่เด้อ หอมเจียวก็เจียวไว้แล้ว เราจะนำมาราด ปรุงชิมแล้วมันต้องเป็นเปรี้ยวหวานเนาะ ออกเค็มนิดหน่อย นั่นคือเปรี้ยวหวานเค็มนัวละไป เดี๋ยวจัดให้แซ่บๆ รอดูนะคะ เสร็จแล้วจ้า ครั้งแรกเด้อ ก็สิตักตอนน้ำมะขามเปียก มันสิบ่เหนียวปานใด แต่เอารสชาติถูกใจเจ้าของก็โอเคแล้ว เดี๋ยวจะมาตักราดเลยจ้า โอ้ย ครั้งแรกของเล็ก ถือว่าบ่ผ่านเด้นี่ หน้าตาได้อยู่ เดี๋ยวจะเอาหอมเจียวแล้วก็โรยผักชีเนาะ ผักชีไม่มีใส่ต้นหอมเพิ่มสีสันก็พอแล้วนะคะ ก็จะตักหอมเจียวมาใส่นะคะ หอมเจียวโรยไปเลย โรยไปเลยจ้า นี่เล็กทอดไปหลายอยู่ ปึ๊บ เสร็จก็เพิ่มสีสันด้วย ต้นหอมค่ะ ต้นหอมเนาะ บ่มีผักชี โรยหน้าก็ใส่ต้นหอมโรยก็ได้ดอก เพิ่มสีสัน เป็นไงคะพี่น้อง โอเคบ่ ผู้ใดเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำไข่ลูกเขยก็คอมเมนต์มาบอกเล็กได้เด้อว่าเล็กต้องเฮ็ดน้ำจิ้มจั่งใด จะได้เหนียวๆข้นๆ ต้องใส่แป้งบ่ อันนี้เล็กบ่ได้ใส่เด้อ ใส่แต่น้ำมะขามเปียกกับปรุงรสแค่นั้นจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มากินนำกันนะคะเด้อ มาซิมเบิ่งเด้อ